หนาหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รอบที่แล้วนะครับ แมนทำบล็อกธรรมดาไปนะครับ รอบนี้มาทำบล็อกนิยมสุดเลยนะครับบล็อกหนาดูยังไงนะครับ นี่บล็อกหนานะครับ ตัวองค์พระหลวงพ่อแดงนะครับเขาจะหนากว่าปกตินะครับ และส่วนมากถ้าเป็นบล็อกหนานะครับ หลังจะขีดนี่ตรงนี้นะครับ รายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ต่อโค้ดที่เดียวกันนะครับ นี่รายละเอียดเหมือนกันหมดเลยนะครับ แตกต่างเฉพาะที่ตัวองค์พระแค่นั้นเองนะครับ เล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ แบบนี้นะครับมีราคาเล่นหากันนะครับ อยู่ในเกณฑ์สักพันปลายๆนะครับ หลักพันปลายๆนะครับ สวยๆผมว่าชั่วโมงนี้นะเจ็ดแปดพันนะครับ ต้องมีนะแบบนี้นะครับ พี่ๆท่านใดพบเจอนะครับ หรือมีอยู่ที่บ้านนะครับ ไปค้นค้นกระป๋องนะครับ เจอหลวงพ่อแดงแบบนี้ ส่งมาขายแมนได้นะครับ รับตังหลายๆพันบาท เหรียญจอ